เรามีความฝัน ที่อยากจะเป็นนางงาม แต่ณตอนนี้อายมี plan ที่อยากจะกลับไปประกวดอีกครั้งหนึ่ง แต่เราอยากที่ จะสร้างโรงเรียน สร้างโอกาสให้กับเด็กๆ คนที่เขาขาดโอกาส คนที่เขาเคยโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กเหมือนกับอาย จากคุณครูว่าเขาว่าเราว่าอีเปรต แรงนะ
แรงแรง
ร้องเพลงอาทิตย์ละวันค่ะ ใจจ้า ฉันจึงก็สุขใจเหมือนสวรรค์วันวา
เลย
ต้องบวช
แล้วเราก็ต้องใช่แล้วเราก็ต้องเหมือนแอบแอ้เรื่องอายุ เราก็ต้องเรียนแล้วก็หาตังค์ส่งตัวเองเรียนหนังสือเป็นวงอยู่แล้ว คือเขาเป็นแบบว่าเหมือนคาราโอเกะเคลื่อนที่อ่ะคุณมันเป็นเหมือนแบบรถคันทรีป่ะงานลุงงานเลี้ยงงานสังสรรค์
งานเลี้ยงงานแต่งงานบวช
เราก็ไปคุยเราก็
ขอติดไปด้วย
ใช่เราก็ต้องขอบคุณลุงเชตอนนี้ที่เขาพาเราไปตะเวนเราบอกว่าขอเขาว่า ขอเราติดไปด้วยได้ไหมกับน้องสาว เราอยากหาตังค์เรียนหนังสือแล้วเราก็ต้องใช่แล้วเราก็ต้องเหมือนแอบแอ้เรื่องอายุ
บวช
แล้วแต่เขาไม่ได้จ้างไปในแบบว่าเดี๋ยววันนี้ให้800วันนี้ให้1,000ไม่มีนะแบบนั้นอะ
อืม
จะเป็นแบบว่า ก็ไปหาทิปข้างหน้าสิ
กับน้องอุ้มอ่ะ
นานค่ะประมาณ 2-3 ปีได้มั้งคะ
ตะเวนไปทั่วไทยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตะเวนไปแบบ จังหวัดนู้นจังหวัดนี้บางทีเลิกแบบตี 2ตี 3กลับมาถึงบ้านก็ดึก
อาบน้ำนอนไปเรียน
กับเช้าใช่กับ ก็บางวันก็ไม่ได้ไปเรียนเพราะว่าไม่ไหว
โอ้มันเยอะสำหรับเด็กคนนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละที่คาดหวังอะได้เท่าไหร่
เคยได้ 4,000 ทิปนะ 4,000 4,300 4,500น้องอุ้มก็ได้แบบว่าเยอะแบบว่า 4,700อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเด็กถ้าเกิดเราทำทุกวันนั้นอะเรามีตังค์
คุณ 4,000ไป10 วัน
เรา ใช่ไหมเราอะมีเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์เองซื้อโทรศัพท์ให้พ่อซื้อโทรศัพท์ให้แม่ มีเท่าไหร่เราให้พ่อแม่หมดเลย เหมือนเราไปร้องเพลงเราก็ต้องแบบแอบแอว่าเราอายุแบบ18 19 20มันก็เจอเหตุการณ์แบบแย่ๆที่แบบจะมีผู้ใหญ่จะมา
18 19
เขามาเป็นเงินจะมาใส่หน้าอกเราก็แบบว่า
เสียบ
โชคดีที่ว่า ลุงเชที่เขาพาเราไปร้องเพลงอะเนาะเขาก็เหมือนแบบรู้ว่าเรายังเด็กอยู่เขาก็แบบรับ
มา
มาคว้าแทนอะไรแบบว่าโอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้น้องเองนู่นนี่นั่นใช่บางคนมาจับขามาจับแบบกระชากเราแบบ ซึ่งเรารู้สึกแบบโห
เจอมาหมดเจอมาหมด
เจอหมดเจอหมดบางคน น้องอุ้มเนี่ยจะหนักหน่อย เจอผู้ใหญ่มาทำในลักษณะมือที่เป็นแบบว่า แบบเนี้ยคุณ แบบคุณรู้ใช่ไหมมันหมายความว่ายังไง ซึ่งน้องสาวก็มาฟ้องเราแบบว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
อุ้มตัวแบบนี้แบบว่า เขาต้องแบบอย่างนั้นแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าไม่เป็นไร ถ้ายังอยู่ข้างๆเพราะตอนนั้นก็เราก็ไม่มีผู้ปกครองด้วย เราก็ไม่อยากไปบอกผู้ใหญ่
อืม
เพราะว่าเขาเป็นตำรวจอะ เราก็ไม่อยากบอกผู้ใหญ่ว่าแบบ
เราเจอเหตุการณ์แบบ
เจอเหตุการณ์แบบนี้น้องสาวเราเจอแบบนี้แล้วเราโดนคุกคามยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะในสิ่งที่ตอนนั้นที่เราเห็นเราร้องเพลงอยู่
ค่ะ
บางที่นะคุณ คือเขาก็จ้างเด็กดริงก์มา ไปทำอะไรกันไม่รู้ข้างหลัง ซึ่งเราก็รับรู้อะซึ่งเราก็แบบว่าเราได้แต่นั่งอยู่แต่ใน
มันเกินวัยเราไปนิดนึงแต่เราต้องแอบแอว่าเราเออนะ
ใช่มันเกินไป ใช่ อุ้มอย่าไปตรงนั้นนะถ้าอุ้มจะฉี่ อุ้มไปฉี่ตรงหลังพุ่มไม้เอาไม่ต้องเข้าไปยุ่งตรงนั้นเดี๋ยวเขาเผื่อเขาเมาอะไรขึ้นมาส่งผลในช่วงแรกๆที่ว่าเราแบบว่า
เออ
โห เราควรที่จะไปนั่งเรียนหนังสือไหมเราไม่ควรที่จะมาเจออะไรเหตุการณ์ที่มันคุกคามแบบนี้
อืม
ถามว่าเราอยากต่อยไหมอะ
เออ
อยากต่อยอยู่แล้วยิ่งน้องสาวเราแบบว่า
เออเออ
ก็เป็นคนแมนๆพอตัว
ค่ะ
แต่ทำไงได้เป็นตำรวจ
อืม
บางคนเป็นผู้ใหญ่ชั้นสูงใช่เราเริ่มรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราไม่อยากเป็น มาเดินสายแบบอะไรแบบนี้แล้วเพราะเรารู้สึกแบบเราก็เจอเหตุการณ์ซ้ำๆเหตุการณ์เดิมๆที่แบบ คุกคามพอเราโตขึ้นเราก็รู้สึกแบบว่างั้นเราไปทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่แบบว่า ให้คนรู้จักเราเยอะๆดีกว่าเราก็เริ่มแบบเข้าสู่การประกวดนางงามการประกวดนางแบบ
ใครมาสะกิด
ใช่ว่าเป็นผู้หญิงอะนะ
ใครมาสะกิดต่อมนางงามเรา
แม่สุ
ฮะ
แม่สุ
อ่า
แม่สุนารีราชสีมา
เอาแม่สุ
ใช
อ๋อ่ยังไงเราไปยังไงปะกับแม่สุยังไง
ตอนนั้นเราอะช่วงที่เราอายุ14อะเนาะเราก็ไปเจอคุณแม่
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่าเราอะโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กว่าเราแบบ
อืม
โห
ผิว
ผิวแบบอีดำบ้างแม้กระทั่งส่วนสูงอะโดนบูลลี่นะแต่ไม่ได้โดนบูลลี่จากใครจากเพื่อนด้วยจากคุณครู
อืม
จากคุณครูว่าเขาว่าเราว่าอีเปรต
ไอ
แรงนะ
แรงแรงแรง
เพื่อนทุกคนพากันพูด ทำนองเดียวกันว่าไม่เรียกชื่อว่าอายแล้วอะ
อืม
เรียกเราว่าอีเปรตแทน เราก็รู้สึกแบบว่าโอ้ แต่ว่าถามว่าตอนนั้นคือเราก็ต้อง make fun อะเราก็ต้องแบบหัวเราะไปกับสิ่งที่เขาบูลลี่เราแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเก็บความรู้สึกที่ว่า
เออ เราก็เจ็บจริงนะ
เจ็บจริงอยู่แต่เราก็ต้องหัวเราะ
เออ
มันก็ต้องผ่านตรงนั้นไปให้ได้ พอเราไปเจอแม่สุเราก็รู้สึกแบบ ขอบคุณเขาที่เขาแบบชี้แนะนำทางให้เราไปประกวดนางงามดีกว่า
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันคือความฝันของเรา
อืม
ลึกๆในใจเลยที่เรายังไม่กล้าบอกใครแต่เพียงเพราะว่าเราโดนบูลลี่
ความสง่างาม ความสวยงามของเด็กหญิงคนนี้ ขออนุญาตพูดตรงๆนะ น้องอายไม่เหมาะที่จะเป็นนักร้องหรอกลูก เหมาะที่จะเป็น นางงาม
อืม อืม
แล้วไต่เต้าไปเป็น
นางแบบ
นางแบบ
บ้าแล้วออกทีวีใส่ส้นสูงดีกว่า
ครั้งแรกด้วยนะทีวีเออ
<laughs> ครั้งแรกในชีวิต เราก็คิดว่า ใส่ส้นสูงดีกว่าเอาวะผู้ใหญ่เห็นเราผู้ใหญ่เห็นอะไรบางอย่างในตัวเราแสดงว่าเราต้องไปสายนี้ได้แน่เลย เราก็เริ่มแบบมีการประกวดนางงามเดินสายนางงามเยอะค่ะถ้าพูดถึงว่าการประกวดของนางงามเดินสายซึ่งเราไม่ประสบความสำเร็จของคำว่านางงามเดินสายเลย
อืม
เพราะมันต้องมีการพอกผิวอะไรใดๆ
เออ
พอกจนตัวเขียวก็แล้วยังไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลย
เออเออ
ซึ่งเรารู้สึกแบบว่า งั้นลองไปประกวดสายนางแบบดู
อืม
Elite Model Look
เนี่ยอ่า
เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตและเป็นการขึ้นเครื่องแรกเป็นการขึ้นเครื่องครั้งแรกที่เราไปต่างประเทศเลย งงมากอะไรป้ายอะไรอะอ่านไม่ออกอะไรแบบว่ารู้สึกแบบว่าต้องไปทางไหนอะไรอะ
เป็นตัวแทนไป
เราก็ไม่เข้าใจว่าเงินดอลลาร์คือ1ดอลลาร์เท่ากับ30กว่าบาทไทย เรา หมดเกลี้ยงตั้งแต่ที่สนามบิน
เพราะว่าไปซื้อช็อกโกแลต
ไปซื้อช็อกโกแลตไปซื้อ
ไม่หรอกอุ้ย $1 $2 ถูก
เอ้ย 1 บาท2 บาทบ้าไปแล้วโอ้ยใช้เงินไปใช้เงินมาแบบ
เอ อ
ทำไมตังค์หมดเร็ววะตังค์หนูหมดแล้วอะเขาเราไม่รู้ไงว่าเขาให้เงินเรามาเท่าไหร่ กูให้เงินมึงอะไป50,000นะมึงใช้อะไรหมดไปแล้ว50,000เลยเหรอบ้าแม่ให้มาแค่แบบ$500เอง
เออ
$500มันเท่ากับกี่หมื่นบาทแหละอีบ้าเราก็บอกว่าก็เดี๋ยวเอาช็อกโกแลตกลับไปฝากให้แล้วกันนะหนูซื้อช็อกโกแลตไปหมดแล้วใช่ไม่คือเอา
มงไม่ได้ลงเรา
เป็นว่าภาษาอังกฤษคือ
อืม
งูงูปลาปลาเลยแบบว่า
เออ
you go where okay I go with you
เออเออไปง่าย
เป็นแบบว่าสำเนียงก็ไม่ได้แบบแล้วก็ พวกโซนยุโรปเขาจะบูลลี่เอเชียเขาจะ hate เอเชียมากไม่รู้ทำไมอายุเพียงแค่12ถึงแบบ14เองอะถึง15อย่างเงี้ย16ไม่เกิน16เนี้ย ถ้าพี่เป็นแบบเป็นจีนเราเป็นไทย จะมานั่งเหรอ
ๆโอ้
บอกว่า no we have a seat
อืม
เราก็แบบ โอเค ไปก๊อกก๊อกก๊อกในครัว Oh, do you have spicy
อืม
แล้วเขาก็คนพวก ยุโรปเขาก็นั่งหัวเราะกันแบบนั่งขำกันแบบว่า บูลลี่เราแบบว่า ที่เมืองไทยกินแบบว่าพวกขยะกันเหรอสิหรือแบบว่ากินพวกแบบว่า ฉันรู้ว่าบ้านเธอไม่มีตังค์นู่นนี่นั่นคือเราฟังออกนะ
น่ากลัวจังเออฟังออกแต่ตอบกลับไม่ได
แต่เราอะตอบโต้ไม่ได้้
แม่
มันเจ็บใจตรงนี้แหละตอนนั้นมันก็เขาเรียกว่ามีเจ้าของเวทีเขาก็แบบว่า
อ่า
มาช่วยเราหาของที่เราอยากกินอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าลองกินเราต้องแบบปกติมันเราก็เรียนรู้มาบ้างเนาะเขาแบบต้องมี shake hand แต่เนี่ยผู้ชายอ่ะเขาเข้ามาจุ๊บเราอย่างนี้เลย เราก็แบบว่า
ทักทายทักทาย
ทักทายอะไรเนี่ย เสียจูบแรกไปแล้วในชีวิตแบบว่าทั้งที่เราอุตส่าห์ save มาทั้งชีวิต บ้าไปแล้ว เขาก็ถามเรานะ Are you okay?
เออ เออเออ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุด
เออ
เขาเรียกว่าแรงผลักดันในเรื่องของ เป็นกุญแจแล้วกัน ต้องขอบคุณ
การพัฒนาตัวเราเอง
ใช่ ต้องขอบคุณที่มันเหตุการณ์แย่ๆมา ที่มันเป็นจุดไคลแม็กซ์ที่อยากทำให้เราเปลี่ยนแปลงสังคม
เออ
ใช่ เรามีความฝัน ที่อยากจะเป็นนางงาม
อืม
ณตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปในช่วงแบบปี 2018 2019 2022 เราฝันแค่ว่าเราอยากเป็นนางงาม เราฝันแค่ว่าเราอยากได้มง แต่ณตอนนี้อายมี plan ที่อยากจะกลับไปประกวดอีกครั้งหนึ่ง แต่เราอยากที่ จะสร้างโรงเรียน สร้างโอกาสให้กับเด็กๆ คนที่เขาขาดโอกาส คนที่เขาเคยโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กเหมือนกับอาย ที่ว่า เอ้ย คุณเป็นแบบนี้ คุณเป็นแบบนั้น คุณไม่มีสิทธิ์ หรือไม่สามารถเป็นนางงามได้ เราอยากเปลี่ยนแปลงทางความคิดอะค่ะ เราจะอยากจะ change big movement ให้มันมีความ positive มากยิ่งขึ้น แล้วก็ดึงศักยภาพนางงามของแต่ละคนที่เขามีความสามารถในด้านต่างๆ เช่นเขาอาจจะมีด้านของร้องเพลง ด้านเต้น ด้านพูด ด้านการ อายมีนักเรียนที่เขามาเรียนกับอายนะคะ เป็นเชฟบ้าง เป็นพยาบาลบ้าง เป็นนักเต้นบ้าง อุ๊ยถ้าเราดึงประสบการณ์ หรือแบบดึงนางงามคนที่เขามีประสบการณ์ทางด้านต่างๆ มาร่วมจอยกันมาทำ charity ให้กับเด็กๆ คนที่เขาขาดโอกาส คนที่เขาอยากมีความฝันที่จะเป็นนางงาม แต่เขาก็ยังอยากสร้างอาชีพด้วย ซึ่งเราก็มองว่าเฮ้ยทางนี้แหละ เราอยากทำให้มันแบบเป็นจริงนั้น เพื่อที่เราจะ มีโอกาสได้มากยิ่งขึ้น ที่จะส่งโอกาสเหล่านี้ไปให้กับคนอื่นๆ เด็กคนอื่นๆได้ เราไม่เขาเรียกว่าไอไม่มองถึงว่าเราอยู่ ในตำแหน่งไหนเลย ถ้าเราสามารถช่วย แล้วไอสามารถไปช่วยองค์กรของ Miss Universe ได้ ก็จะดีมาก เพราะว่าไอก็อยากทำในเรื่องของ choreograph อยากทำในเรื่องของ production ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นได้เราก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จในด้านหนึ่งที่เรื่องของการทำงาน ที่ตัวเราอ่ะก็อยากทำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง